ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MYRMIE นะครับหมีแพนด้าอันดับหนึ่งอ้าวแต่วันนี้ไม่ได้มาเล่นเมนด้านี่นานี่ นะครับวันนี้มาเล่น murad นะครับทุกคนก็อยู่ใน top COV เหมือนเดิมนะครับทีมเรามี top 1 COV top 13แล้วก็ top 29 นะครับแล้วก็เอลสูเม็ดน้ำเงินนะครับมากับผมวันนี้นะครับ murad โรมมิ่งนะครับเป็นคนดูของเข้ามาเยอะแต่ว่าเป็นคลิปที่ผมไม่ค่อยอยากจะทำการแนะนำแนวทางอะไรเพราะว่า murad โรมมิ่งก็ต้องใช้ skill play ค่อนข้างสูงครับแต่ว่ายังไงก็ลองทำดูแล้วกันนะครับว่าจะได้กระแสตอบรับอย่างไรนะครับทุกคนจริงก็ Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่เว็บไซต์ goldentermgame.com เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมเกมชั้นนำได้มากมายมีหลายราคาให้เพื่อนๆได้เลือกกันแบบจุใจเลยนะครับรับรองว่าคุ้มทุกเกมนะครับถูกแบบไม่เกรงใจใครอย่าลืม add ไลน์ @goldentermgame นะครับไลน์แอดต้องมีแอดนำหน้านะครับแล้วก็เพจ Golden เติมเกมจะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆกันได้ตลอดเลยทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดูในเกมกันเลย let's go เนี่ยก็เพื่อนๆสามารถดูเป็นแนวทางได้สำหรับการเล่นเจ้า murad นะครับแล้วก็ การเล่น murad โรมมิ่งครับมันค่อนข้างดึงศักยภาพออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันต้องทำเยอะนั่นเองนะครับตัวมันถึงจะมีประโยชน์นะครับ ตอนนี้ก็เข้ากลางกันมานะครับช่วยกันเคลียร์ wave ไปผมเห็นทางด้านของเคนนะครับกำลังจะไป invade red เขานะครับแล้วก็ลิงเริ่ม blue buff นะครับจากนั้นเอลสูก็ trade กับพายา1-1ปกติครับโดยปกติเรา rank สูงหรือว่าการเล่นในโหมดหรือว่าทุกอย่างครับการเล่น rank สูงอันนี้ก็ถือว่าเป็นโหมดนี้ก็ถือว่าเปรียบเป็นดาวสูงเนาะโอเคครับก็เขาจะไม่ค่อยแบบว่า ไปอยู่เลนติด carry นะครับทำหน้าที่ของ roam อันนี้ผมก็มาหาข้อมูลเนาะแล้วก็มาขโมย creep เล็กทางล่างราฮาร่ามาได้ครับโอ้โหโอเคครับนี้ถือว่าสวยเลยเปิดมา แล้วทางด้านของเคนก็ได้ buff แดงไปด้วยนะครับ ผมก็มาเหมือนเดิมครับมาหาข้อมูลว่าเขาอยู่ไหนบ้างนะครับจริงๆแล้ว timing ที่ดีก็คือช่วย mage เคลียร์กลางนะครับอันนั้นก็เป็นแบบการ เขาเรียกว่านะแบบเคนไป invade red หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนเนาะมันไม่เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกเกมนะครับเราก็เล่นตามสถานการณ์เกมไปนะครับ จากนั้นสิ่งที่ผมควรทำก็คือตอนแรกอะครับ ผมจะมาย้ำฟอร์เรนก่อนเพราะว่าฟอร์เรนถ้ามันโดนเวลเนี่ยมันจะไปเติมผมชอบมาเล่น off เพราะว่าถ้าเกิดว่า off เขาโดนนะครับเขาจะไม่สี่แน่ในมังกรใหญ่คนดูนึกภาพออกไหม ถ้าเขาไม่สี่หมายความว่าเราจะได้เล่น 5-4 หน้ามังกรใหญ่หรือว่าเขาอาจจะเสีย flick ก็ได้ในจังหวะที่ผมมาทำอะไรประมาณนี้ผมก็เลยมาจอแจฟอร์เรนไปแต่ก็ยังไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็ดีแลกแล้วก็ลงไปเคลียร์ล่างเนาะจากนั้นผมก็มาหาข้อมูลนะครับ ก็พุ่งมาต่อไปครับทำอะไรได้ก็ทำเนาะจากนั้นก็มาช่วยเพื่อนเคลียร์กลางอันนี้ก็เดินเกมตามเพื่อนไปโหต้าโอเคเข้ามาใส่เรียบร้อยครับ เคนวินวอลผมหาข้อมูลครับค่อนข้างแบบเป็นตัวปวดเลยนะครับ murad เคนอะไรอย่างนี้นะครับมาเล่นในตำแหน่งแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเอายังไงต่อใน timing ของมังกรใหญ่นะครับเคนก็ขึ้นไปรับ wave นั้นเดี๋ยวก็คงลงมาเติมเลยนะครับก็ต้องรอดูว่า off เขากับ off เราใครจะมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ มังกรใหญ่ครับเดียนาโป๊กมาใส่ดีแลกนะครับหายไปนิดหน่อยผมก็เข้ามาต่อเลือดไฮยาเตะแล้วกด skill 2หลบทุกอย่างออกไปนะครับเป็นไฮยาเตะที่เสียเลือดฟรีไปแล้วผมไม่ค่อยได้โดนอะไรเท่าไหร่แล้วก็มาสกิดมังกรนะครับ ผมก็ได้เวล4มาแล้วสับข้างหน้าของคิดสิกนะครับ ชอบเรียกคิดสี่ไปคิดแหนกตลอดเลยเกือบละโอเคตอนนี้ผมก็โซนออกหมดแล้วนะครับโซนฮายาเขาเจ็บเนาะเข้ามาเล่นลำบากเมื่อกี้ก็ต่อเลือดทางด้านของคิกแหนกคิกสี่แล้วโอ้แล้ววันนี้เข้ามาต่อทางด้านทาร่าโอ้แต่ว่าไม่ได้ครับผมหิว blue buff ไปครับช็อตนี้แต่ว่าทุกตัวมาไล่ผมอยู่หมดเลยนะครับตอนนี้ทั้งทีมเราก็คือฟาร์มฟรีเวทฟรีตอนนี้ทางด้านของเคนก็ไปเวทเลสแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ดึงเวลาไว้ จากนั้นก็เรียบร้อยครับไม่รอดเป็นความห้าวของผมเองนะครับอยากจะได้ buff ฟ้าก็ถ้าได้ buff ฟ้ามาคือแบบมันจะเหมาะกับ Murad มากครับในการเสก stat ป่วนนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเรียบร้อยไป ทางด้านของเคนก็มาเวทเลสนะครับเวทไม่ได้นะครับเขามากันเยอะนะครับแล้วจังหวะนี้จะเป็นยังไงครับทางด้านของเคนโดนเจอตัวแบบนี้แล้วยังซิกแซกหลบอยู่หายตัวติดหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหโดนไล่มาแบบนี้ก็ไม่รอดแหละครับแล้วยังไงต่อวูคองยังคงตี dark ด้วยความแอบเนียนแล้วได้ dark มาครับตอนนี้สกอร์ก็2-3นะครับก็ผมไปโดนตัวหนึ่งเคนไปโดนตัวหนึ่งนะครับก็ต่างคนต่างมันคือการกล้าเล่นนะครับทุกคนก็ยังไงเราก็ต้องดูกันไปตามสถานการณ์นะว่าตอนนี้จะเป็นยังไงต่อถ้าเราดู5ตัวรวมๆนะครับฝั่งเรามีลิงนะครับความหวัง late game ตรงนี้ผมก็มาหาฟาเรนในพุ่มแล้วไม่เจอวางท่า2มาแล้วท่านสแลชเก็บไปได้ครับจังหวะนี้เวลาพุ่งไปเราจะได้2 stat นะครับแล้ววางท่า2เพื่อหลบ skill ของศัตรูที่จะโจมตีใส่เราไม่ให้เราได้ stat ที่3แล้วก็ stat ที่4เนาะส่วนใหญ่ combo basic มันจะเป็นอย่างนี้ครับพุ่งแบบเราจะเข้าไปโจมตีแล้วเป็นแบบเหมือนไปเกี่ยวเขาไว้ก็ผมจะใช้เป็นแบบ พุ่งไปให้ถึงนะครับ2ทีก็จะได้2 stat วาง2ตี2ทีสับประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เก็บ stat จากคีป่ามาเป็นเทคทักษะนะครับ เป็นทักษะเล็กๆน้อยๆครับเพื่อลองจำไปใช้ได้ดึง stat จากตรงนี้เพื่อไปสับตรงนู้นทางหน้าของเคนเห็นว่าลิเลน่าเจ็บแล้วบวกกับหายตัวได้แบบนี้ โหแล้วฝั่งเขาก็ dark มาแก้นะครับกบก็โอ้โหสับเช็คมาในพุ่มไม่เจอใครแล้วตัวฟอเรนอยู่ข้างบนนะครับ คราวนี้เลนล่างก็เล่นสบายนะครับเพราะว่าเป็นเอลสูอยู่แล้วครับเอลสูเป็น carry ที่ยืนคนเดียวได้อยู่แล้วนะครับบอกว่าผมเห็นเขาเป็นเม็ดน้ำเงินด้วยนะครับ แล้วก็มาทำ off หนักกดล้างมาให้กับทางด้านเคนนะครับจะได้ gank เรียบร้อยครับก็เรียบร้อยเก็บข้างหน้าของฟอเรนไปได้นะครับ คือมันจะเป็น Murad roam เราก็ต้องทำดึงศักยภาพของมันออกมาให้เต็มที่เนาะผมก็ใช้ความสามารถในการที่ผมเข้าทำทางด้านของฟอเรนได้ง่ายในการมาจี้เลน off ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็กดรวม creep เมื่อกี้ผมเกือบไป ตัด creep ของเคนเนาะเคนก็บอกให้ผมมาออกมาก็คือผมก็จะไม่ได้เอาตั้งใจเอานะครับแต่ว่า จะให้เขาอ่ะรีบมาทำนะครับเพราะว่าผมต้องรีบลงไปรับ carry นึกภาพออกไหมผมก็เลยไปตัดหลังแต่เขาบอกให้ถอยผมก็ถอยครับเพราะว่ามันเป็น creep ของเขาอะเนาะ โอเคเขาก็ประมาณนี้เห็นว่าอยู่บน2แล้วนะครับตอนนี้ฟอเรนก็ถือว่าเล่นยากพอสมควรแล้วครับเลยต้องเอาทาร่ามาช่วยเนาะจากนั้นผมก็มาพุ่งตีพุ่งตีแล้วสับแบบนี้นะครับทุกคนทุกครั้งเวลาเล่น Murad ถ้าอยากดึง damage ออกมาได้สูงที่สุดพุ่งแล้วตีพุ่งแล้วตีนะครับมันจะ ทำให้เราทำ damage ได้เพิ่มเติมมากขึ้นได้ตรงนี้หูวางหน้า2เก็บของหน้าฟอเรนไปได้เห็นไหมครับทุกคนก็จังหวะนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าตัวเราได้เปรียบอยู่แล้วเนาะทางด้านของตัวละครนะครับแล้วหยิบมาโรมมิ่งในเกมนี้แล้วด้านเป็นทัสแลชเก็บทางหน้าของเรียนาไปต่อระยะ flicker มาแต่ไม่ถึงนะครับโห flick แรก flick ไปจังหวะนี้ผมก็ flick เรียนาก็ flick ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับสิ่งที่โรมมิ่งควรทำคืออะไรรู้ไหมทุกคน สิ่งที่โรมมิ่งควรทำคือจำนั่นเองนะครับว่าเขา flick ไปพร้อมเราเขาจะ flicker มาอีกรอบไม่ต้องเสียเวลานับเลยเราใช้เขาใช้แบบนี้ถือว่าโอเคครับนับง่าย อันนี้คือ carry เขาก็ยืนของเขาได้เห็นไหมทุกคนถ้าผมเดินเกมได้ carry จะไม่ลำบากนึกภาพออกไหมครับ แล้วจะมีหลายคนบอกว่าอ้าวแล้ว carry จะยืนยังไงล่ะครับเอาตัวแบบนี้มา roam อะไรผมแนะนำให้คนอื่นทำตามนะครับแต่ว่าผมสามารถเดินเกมได้นั่นเองนะครับผมไปกด off จนแบบ สำหรับทีมเขาเลยต้องขนคนขึ้นมานะครับทำให้มันแบบ เขาไม่สามารถจะมาทำเกมบุกของเราได้นะเพราะว่า off เขาโดนปั๊มอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คือบวกกับ carry เราเป็นเอลสูสามารถวาง trap ไว้รอบๆตัวได้ด้วย ถ้ามันโดนหนักจริงๆ ผมเชื่อว่าดีแลกก็เป็น mage ที่คล้ายๆ sup 2นะครับ sup 2ก็คือ สามารถเคลียร์ creep ได้ลงไปช่วยรับป้อมแทนได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหทางด้านของลิงไปเก็บทางด้านของทาร่ามาได้ดูในเกมมันต่อดีกว่า แล้วฟอร์เรนเหมือนจะโดนเคนล้อมอยู่แบบนี้ ผมก็เหมือนเดิมแหละครับ เล่นแบบสไตล์เดิมด้วยความที่ฮีโร่เรามันก็กินอยู่แล้ว แล้วเก็บ stat มาปั๊บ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 สับมาไม่โดน แล้ววางท่าสองฟอร์เรนติไม่โดนรู้จังหวะอยู่แล้วเข้าไป gank อีกรอบนึงก็ไปอีกรอบนึงที่ฟอร์เรนติโนล้มลงไปครับด้วย passive ของเคนโอเคครับสวยครับจังหวะนี้ ผมออกเป็นรองเท้าลูก cooldown เดี๋ยวจะบอก item นะครับไม่รู้ว่าตอนจบผมจะได้เปิดภาพไว้หรือเปล่าจังหวะนี้ก็เข้ามาต่อเลือดนะครับไม่เอาถึงล้มนะครับเอาแค่เจ็บพอสำหรับพวก support ฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นพวก carry mage off มีจังหวะผมทำได้ผมทำแน่นะครับคือเอาสุดเลยนะครับ เราก็สับต่อเลือดมาเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่ fighter roam สามารถทำได้ครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้คนดูเล่นตามนั่นไม่แนะนำนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางดูพวกทักษะการเล่น Murad ไว้อะผมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวของ item ค่อยไปว่ากันแล้วกันนะครับ ว่าตอนจบผมออกอะไรบ้างอ๋อเดี๋ยวผมเอาแปะไว้ให้ซ้ายมือสิเออเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับโอเคมา จะออกเป็นของ roam สีเหลืองนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ด้วยว่าตอนนี้เราจะโดน damage เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ผมออกเป็นสีแดง เพราะว่าตอนนี้ผมมองฝั่งตรงข้ามแล้วว่า CC เบรกผมไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเป็นแบบตัวล้วงเยอะๆ damage หนักๆเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกในคลิปอื่นนะครับว่า วันนี้ไม่ใช่คลิปเดียวที่ผมเล่น Murad roam แล้วได้นะครับต้องย้ำคนดูก่อนรอติดตามเบสไว้หน่อยนะครับลองเปิดใจแล้วกดติดตามไว้นะครับ คือมีอีกหลายคลิปแน่นอนนะครับ รอดูได้เลยนะครับ หวังว่าทุกคนจะ ได้ดูทักษะจาก Murad ของผมบ้างนะครับ หลังจากที่ดูแพนด้ากันมาเยอะแล้วโอเคครับไปเราเลยเกมมันต่อด้วยครับ ตอนนี้เราเห็นว่าเพื่อนเราเสียไป 2 ตัวนะผมเลยมาตัดล่างไว้ก่อนนะครับ แล้วผมจะเข้าไป เนียนขวานั่นเองเพราะว่าเราเสียไป 2 ตัวเพื่อนเราต้องรู้อยู่แล้วแหละครับด้วยความที่เขาแบบเป็น top COV อะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยนะว่าผมพูดไม่ทันจบลิงหายน่าจะโดนแล้วครับน่าจะโดนดักนะครับ ก็มา เก็บเขาเรียกนะมาเอาความได้เปรียบคืนนิดๆหน่อยๆเท่าที่เราจะทำได้เราคงไม่ปะทะต่ออยู่แล้วเพราะว่าเราเสียไป2น้องนึกภาพออกไหมผมก็เลยไปดึงขวานะครับดึงเขากลับมาตอนวันนี้ดับเป็นชั้นสแลชเก็บทางด้านของทาร่าไปไม่ได้แล้วฟิกเกอร์จะมาเอากบกบก็ flick เหมือนกันโอเคเขาไม่มี flick รวบนะครับ flick ผมมาพร้อมเขานะครับนะง่ายๆเลยการนับแล้วจังหวะนี้เข้ามาเก็บหน้าฟอเรนผมแม้พุ่ง2วาง2ก็ตีครับ combo ที่เบสบอกนะครับเอาก็ประมาณนี้ครับ ผมพากยากเหลือเกินครับเร็วเหลือเกินเป็นคลิปแบบเวลาผมอัดนอกรอบวันนี้เป็นการเล่นนอกรอบจะไม่มีหน้าผมนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นใน stream เมื่อไหร่มันก็จะมีหน้าผมแล้วเข้ามาวางท่า2ดัมเบิลสแลชเก็บหน้าฟาเรติโนไปได้แล้วกลับเงามาโดนดักแต่ไม่เป็นไรครับผมเป็นโรมมิ่งแต่ก็เป็นอยู่ผมโดน shutdown โอเคครับ เราเป็น roam เนาะทุกคนมันก็จะแลกกับเราในจังหวะไหนบางครั้งมันก็ต้องเขาต้องคิดดีๆนะครับโหแล้วจังหวะนี้เห็นไหมมันมีดีแลกครับด้วยความที่ mage เราเป็นดีแลกด้วยเนาะมันเป็น mage ยืนพื้นในการกันบ้านเดี๋ยวนะครับพวกดีแลกอเลสเตอร์หรือว่าเป็นพวกกาลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่อง wave clear อาจจะไม่ต้องเป็นหน้าเป็นห่วงมากสำหรับป้อมกลางเนาะ แล้วก็เอลสูก็เล่นดีครับเล่นดีการยืนการวางแถบเอาตัวรอดเองได้เก่งครับ แล้วก็ตอนนี้ลิงก็เอามังกรใหญ่อยู่
My wandering begins
เคนก็สไตล์เขาแหละครับสไตล์ของเคนแหละเดินหาสร้างความปั่นป่วนนะครับ ไม่แน่ใจว่าคลิกสิกเขาได้ออกเปิดตาหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้ว skill ของมันก็สามารถเปิดตาได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเขาออกอีกก็ไม่เอาเขาออกเป็น roam ของ roam ล้างผมเห็นแล้วแล้ววันนี้เคนเข้ามาเล่นใส่ทางด้านของทาร่าแล้วเอาไม่ลงมี damage เติมเข้ามาจากด้านของ Murad แล้วผมได้ตัดเลือดมาแล้วออกมาช่วยเพื่อนตัดเลือดทาร่านะครับ แล้วเสก stat มาจากทางด้านของ Murad 2 stat แล้วหาเป้าหมายที่ทำจะจ่าย damage ที่คุ้มที่สุดแต่ผมก็ยังไม่สับครับกลับมาก่อนคือแบบ ไม่ชัวร์นะครับเขาหายตัวอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเขากลับมารวบเราที่เงาเนาะชิ้นต่อไปก็จะออกเป็นโอมิอาร์มนะครับเพราะว่าเกมนำแล้วนะครับของกันไม่น่าต้องมีละแล้วก็มาวางท่า2สับเป็นจันสแลชจากด้านของฟอเรติโนแล้วยังไม่ล้มแล้วมีคิกแนกเข้ามารวบที่เงา แล้วฟอเรติโนก็ล้มลงไปว่าจะโดนแบทแลงของแบทแมนนะจังหวะนี้กบท่า2แล้วกดล้างมาเผื่อมีเพื่อนรอบๆอยู่ด้วยจะได้เอฟเฟกต์ล้างจากของ roam ผมไปด้วยนั่นเองนะครับก็คือเป็นว่าผมมาหลบกบได้อยู่แล้วจังหวะเมื่อกี้แต่โกเอสุจะโดนด้วยก็เลยกดล้างให้เพื่อนไปนะครับแต่จังหวะที่ผมหลบนั่นเองก็ทักษะต้องไว้นึงครับเล่นไอ้พวกตัวอย่างนี้ roam นะครับมันจะคนละเรื่องนะครับกับแท้งธรรมชาติเนาะด้วยความที่ผมก็เล่นมาเยอะนะครับ Murad เล่นมาแบบเป็นหมื่นๆเกมแล้วเนาะก็เลยแบบกล้าออกมาทำคลิปอะไรแบบนี้แต่ว่าเพื่อนๆอย่าทำตามนะครับ
Never forget. Never forgive.
เอาไว้เป็นเทคนิคได้นะครับว่าเข้าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับการคิดแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วจังหวะนี้ก็การเงินเราก็นำเยอะแล้วนะครับเอาตรงๆด้วยความที่เป็น fighter 2ตัวนะครับเคนก็ เดินเกมแบบกด off แล้วครับเราเล่นทางด้านของ off แล้วเราเล่นได้สำเร็จเนาะ แต่มันจะง่ายหรือเปล่าครับฝั่งเรามี top COV เยอะแบบนี้ฝั่งเขาก็ต้องมีเช่นกันนะครับระบบเวลาสุ่มเขาจะสุ่มให้ฝั่งตรงข้ามมีทั้งคู่แล้วจังหวะนี้กด skill 2หลบหน้าคิกแนกมา flicker หลบอุปกรณ์เผื่อว่าเขา flicker มาตามต่อแล้วผมก็ถือ stat มาจังหวะนี้ไม่เจอใครเพราะเขาหายตัวก็กลับเงาออกมาก่อนครับ play safe ครับเราเป็น support นะครับ หาข้อมูล แล้วก็การเอาตัวรอดนะครับกลับมาทำ damage คือสิ่งที่ Murad roam ผมว่าควรจะทำนะครับ ผมว่ามันเป็นตัวที่หาข้อมูลได้ดีดีตัวหนึ่งเลยนะครับสามารถเอาเงาไปเช็คได้แล้วก็แบบกลับมาได้ถ้าเราไม่สับส่วนใหญ่เราไม่ค่อยโดนอะไรอยู่แล้วนะครับสามารถแบบเช็คข้อมูลได้จริงๆนะ ส่วนใหญ่แบบว่า ถ้าเราไปสับเงี้ยเราจะโดนคิกซี่ยกโอเมนขังหรือว่าฉีผักอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่สับโอ้แล้วจังหวะนี้ดูลิงกันหน่อย จะเข้าไปใส่แล้วฮายารู้ตัวหลบทันมาฟอร์เรนจะเล่นต่อแต่ก็เล่นไม่ได้เราก็มาโห
Rewind.
fight ใหญ่ครับอันนี้เป็น fight ใหญ่นะครับก็ผมก็ต้องมา โอ้โหดีแลกเล่นมาสวยมากนะวันนี้สู่ซูมลงไปแล้วอีกนัดดึงโดนไหมไม่โดนครับตอนนี้เสก stat มาก่อนลด cooldown skill 1 4 วินะครับเสก stat แล้วลด cooldown ต้องประมาณ30 30หรือ35ขึ้นไปอะไรเงี้ย30ขึ้นไปพูดผิดนะครับก็จะสามารถ
Not another mirage.
dash skill 1อยู่กับที่2ครั้งเพื่อให้ cooldown skill 1เหลือ4วิเพื่อที่จะพุ่งไปสับต่อได้ฟรีนี่ผมเอาเงาไปเช็คหาข้อมูลเฉยๆนะครับค่อนข้างไกลเลยนะครับผมไปเช็คถึงข้างล่างนู่นเลยนะครับแล้วจังหวะนี้ตรงกลางเหมือนจะมี fight แต่ว่าผมไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าตัวเองเป็น offlane แล้วครับตอนนี้ เพราะอะไรรู้ไหมผมถึงไม่ได้ไปดูเพื่อนตรงนั้นเพราะว่าแบบไอ้ carry เขาก็อยู่กับเราอะครับตัวทำ damage ผมก็เลยแบบเดี๋ยวถ้า carry จะเล่นกับผมผมก็เล่นได้นะแล้วตอนนี้กดของล้างมาโอ้โหแล้วไม่พอครับ ลิเลน่านะครับ late game รู้มือครับตอนนี้เรียบร้อย เล่นเชิงไปเล่นเชิงอันนี้ก็เป็นจังหวะของผมที่เล่นไม่สวยเลยนะครับแบบหามุมเราพยายามจะไปหาจังหวะเล่นจากที่ แบบไปปิดหลังเขาเมื่อกี้แต่ว่าพอมันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วกลับมาก็โดนเดาทางได้ครับทิ้งเงาไว้แบบนั้น แล้วจังหวะนี้ลิงเข้ามาแอบดักเหมือนเดิมแล้วเจอลิเลียน่าจะเข้าไปทุบอีกทีนึงโอ้โหแต่ก็ยังไม่ได้ครับโอ้โหแล้วยังไงต่อหายตัวมาทุบเลียน่าอีกทีตีมาติดคีย์หรือเปล่าโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับวูคองโดนไป2ตัวติดนะครับน่าจะร้อนนะตอนนี้แต่ก็โอเคครับเขามันก็ถือว่าเป็นความแบบกล้าเล่นนะครับของแต่ละผู้เล่นนะครับ แล้วก็ต้องขอแถวนี้ยังไม่เกิดโอเคขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมเอาคลิปมาลงอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันไปโดนใครแบบว่าอาจจะมีคนนู้นคนนี้อยู่ในคลิปก็ขอโทษด้วยจริงๆครับไม่รู้จะปิดยังไงนะครับตัดต่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าขออนุญาตเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับเกมที่ผมแพ้เขาก็มีเยอะนะครับ ต่างคนต่างผัดแพ้ชนะไปนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอย่างใดนะครับช่วงนี้ก็ทำช่องอยู่ด้วยนะครับ มาดูกันต่อครับข้างล่างแล้วที่ผมต้องรับกลางนะครับเพราะดีแลกยังไม่มานะครับโอเคก็ถือ stat มาสับตอดเลือดไป ฮายาเตะอยู่ข้างบนเราแน่นอนแล้ว fight นี้เราเล่น 5-4 ได้แน่ครับฮายาเตะเขาโผล่บนแบบนี้ด้วยเวลาที่เราคนเยอะกว่าแต่เพื่อนเราเจ็บมากแล้ว fight ใหญ่อีกครั้งหนึ่งเคนโดนรวบไปก่อนผมก็สับเช็คมาในพุ่มแล้วครับหลบ skill 2หลบข้างหน้าของ skill ลิน่าไปได้ยังไม่กล้าจะกดกลับเงาเท่าไหร่แล้วกดกลับมาเห็น2ตัวอยู่ตรงขวาแล้วตรงกลาง creep กลางไหลมาแบบนี้วูคองเก็บหน้าของทาร่าไปได้ทาร่าไม่มี ulti แล้ว แล้วผมต้องเสก stat แล้วกลับเงามาก่อนเพราะว่าไม่ชัวร์ที่จะแทงเข้าไปครับยังไม่มีของล้างล้างจะมาภายในอีก2วิและ1วิเข้ามา dash 1ทีแล้วสับข้างหน้าลีน่าก็หลบไปได้อีกโอ้โหพิ้วจริงๆครับโอ้โหแล้วฮายาเตะเข้ามาผมมี flicker ออกขวามา แล้วเป็น timing 13 ครึ่งนะครับยังพอที่จะเสี่ยงเล่นได้นะครับถ้าเราเสียตอนนี้ก็ยังถือว่าเกิดทันก๊อตเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ timing ที่ทุกคนไม่ควรจะเล่นเลยก็คือ44นาทีแล้วนะครับไม่ควรจะหาเสี่ยงอะไรที่มันแบบไม่ได้ชัวร์อย่างเงี้ย ก็ถือว่ามันก็ทำได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนว่าเพื่อนๆได้ชัวร์สมมติลิงไปดักแล้วได้ตัวหนึ่งอ่ะมันก็ได้ถูกไหมเพราะว่าลิงเป็นตัว late game แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบเป็นแพนด้าแล้วไปเจอพวกแบบฉีหรือว่าไปเจอพวกตัวบางๆเหมือนกันผมว่าไม่แนะนำนะครับอาจจะทำให้เราแบบเสียเชิงแล้วก็ไปรอเล่น fight ใหญ่ดีกว่าเนาะเอาชัวร์ดีกว่าเล่นกับเพื่อนนะครับ แต่ถ้ามั่นใจก็มีปัญหาครับก็ถ้ามั่นใจว่าเชิงหนากว่าก็แยกเล่นเพื่อตัดตัวหนึ่งก่อนคองขึ้นก็ถือว่ามีโอกาสชนะ 80% ได้เลยนะครับ จังหวะนี้ก็ตัดฟ้ามาแล้ว damage slash ปุ๊บหลบ damage ออกมาได้อย่างไม่มีอะไรครับแล้วก็วีวูคองก็มาทุบจังหวะนี้ผมก็เลยต้องกลับเงามาเล่นแหละครับแล้วก็ล้างให้มาอีก30วิแล้วเข้ามา skill หนึ่งจะไปเต้นเก็บ stat ของด้านล่างของทาร่าแต่เรียบร้อยครับลีเลน่าก็ดักผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับลีเลน่าช่ำๆเป็นไงครับทุกคน ไม่จำเป็นต้องคลิกซี่อะไรเตอร์ครับลิเลียน่านี่แหละครับตัวดัก murad ชั้นดีเลยผมจะบอกให้แล้วจังหวะนี้โหเรียบร้อยครับลิงเข้ามาเก็บงานได้หมด แล้วฝั่งตรงข้ามล้มกันไปหลายคนมาก4คนตอนนี้เหลือเพียงแค่ลีเลน่าตัวเดียว เดี๋ยวว่าผมเป็นตัว support นะครับก็เก็บผมไปได้ก็ Impact ก็อาจจะไม่เยอะถ้าเกิดว่าผมเป็น offlane อะไรเงี้ยครับโหแล้วมีลีเลน่าเข้ามาเกาเอลสูกดดูใหญ่สวนมายาเตะเข้ามาลำสดจังหวะนี้นั่นเรียกมี mana อยู่แล้วยังโอ้โหแล้วก็ล้มไป3คนตรงนี้กับคลิกแน็กที่จะกดขึ้นคลิกซิกป่าวะคลิกซิกครับคลิกซิกที่จะเกิดขึ้นมา แล้วรีบเข้าไปจบบ้านแล้วแบบนี้ก็เรียบร้อยไปละครับ จบเกมนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ คือ เป็นตัวหนึ่งที่ผมถนัดครับ ก็เป็นเม็ดส้มตัวที่2ตัวที่3ของผมเป็นตัวเม็ดส้มตัวที่2ของผมนะครับ ตัวที่3เป็น zuka ตัวที่4เป็นฉี่เนาะตัวแรกเป็นสกัดนะครับ แต่ว่าสกัดมันปรับโมเดลเป็นเวทละ ผมเม็ดส้มตอนที่ มันเป็นกายภาพอะนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยไม่ค่อยได้ทำคลิปสำหรับมันเท่าไหร่โอเคครับประมาณนี้ครับ ฝั่งข้ามก็หูฟอร์เรนเม็ดส้มอะไรกันเต็มเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะ ฝากกดติดตามให้เบสด้วยนะครับ จะ20,000ผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคอนเทนต์ดีๆอะไรแปลกๆที่คนอื่นเขายังไม่ค่อยมีทำใครทำหรือว่าผมอยากจะทำให้ทุกคนได้คิดว่ามันได้ความรู้กับคนดูแน่นอนนะจะมาทำให้คนดูดูแน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับบ๊ายบาย